พิธีอัญเชิญรูปหล่อพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร ประดิษฐานณวิหารพระมงคลเทพมุนี วัดบ้านขุน ตำบลบ่อหลวง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ วันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์กลางความสว่างแห่งขุนเขา ในวันแห่งชัยชนะ วาระสำคัญครบรอบ 140 ปีวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ คณะศิษยานุศิษย์พี่น้องชาวดอย ตลอดถึงผู้มีบุญจากทั่วทุกสารทิศ ต่างได้พร้อมใจกันกระทำบุญใหญ่ อัญเชิญรูปหล่อพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี ประดิษฐานณวิหารพระมงคลเทพมุนี วัดบ้านขุน เช้าวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 คณะพระภิกษุสามเณรแห่งวัดบ้านขุนจำนวนกว่า 220 รูป ภายใต้การนำของพระเดชพระคุณพระวชิรกิจโสพล เจ้าคณะอำเภอฮอด เจ้าอาวาสวัดบ้านขุน ได้นำขบวนธรรมยาตราอัญเชิญรูปหล่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ จากทางเข้าหน้าหมู่บ้านบ้านขุน มุ่งเข้าสู่วัดบ้านขุน ซึ่งตลอดเส้นทางการอัญเชิญทุกท่านพร้อมใจกันสวดสรรเสริญ บทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีด้วยใจที่ปลื้มปีติกันทุกท่าน ด้วยใจที่มุ่งมั่นน้อมนึกถึงพระคุณอันไม่มีประมาณของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้มอบมรดกธรรมอันล้ำค่า อมตะวาจาว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จไว้ให้แก่ชาวโลก ผู้มีบุญทุกท่านจึงมาเป็นประจักษ์พยานในการอัญเชิญรูปหล่อของท่านครั้งนี้ และได้บันทึกภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน ณ เบื้องหน้าเจดีย์สวรรค์วัดบ้านขุน ในภาคบ่ายก่อนเข้าสู่พิธีประดิษฐานณวิหารพระมงคลเทพมุนีวัดบ้านขุน พระเดชพระคุณพระพรหมวชิระปัญญาจารย์ เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามราชวรวิหารกรุงเทพได้เมตตาเป็นประธานสงฆ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและได้ให้ศีลแก่พุทธศาสนิกชนทุกท่าน พร้อมกันนั้นได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ตามแนวทางที่หลวงปู่ได้เคยสอนไว้ เมื่อกายวาจาใจสะอาดสว่างสงบดีแล้ว ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ทุกท่านได้พร้อมใจกันสวดสรรเสริญบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีอีกครั้ง เพื่อตอกย้ำมโนปณิธานในการสร้างบารมีและปราบมารประหารกิเลสจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม วินาทีประวัติศาสตร์เริ่มขึ้นเมื่อเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี โดยมีคณะพระมหาเถระและพระเดชพระคุณพระวชิรกิจโสพล เจ้าคณะอำเภอฮอดเจ้าอาวาสวัดบ้านขุนเข้าถวายการต้อนรับ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ท่านประธานสงฆ์ได้ลั่นฆ้องเปิดม่านมงคล และเปิดกรวยถวายสักการะรูปหล่อพระมงคลเทพมุนีสด จนฺทสโรเป็นปฐมฤกษ์ จากนั้นคณะพระมหาเถระและผู้แทนสาธุชนได้เข้าถวายพวงมาลัยสักการะตามลำดับ ภายหลังพิธีถวายสักการะและวางแผ่นจารึกชื่อใต้แผ่นชานรูปหล่อพระมงคลเทพมุนีท่านประธานบุญพิธี กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสาวนีหิรัญยศิริ ได้นำพุทธศาสนิกชนผู้มีบุญทุกท่านกล่าวคำถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ การประดิษฐานรูปหล่อพระมงคลเทพมุนีในครั้งนี้ จึงนับเป็นความสำเร็จแห่งการสถาปนาวิหารพระมงคลเทพมุนีวัดบ้านขุน เพื่อเป็นศูนย์รวมใจแห่งการปฏิบัติธรรมของพี่น้องชาวพุทธบนยอดดอย และลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ทั่วโลก เพื่อเข้าถึงพระธรรมกายภายใน ตามมโนปณิธานของหลวงพ่อธรรมชโยที่ต้องการให้พี่น้องชาวดอยทุกหลังคาเรือนหันกลับมานับถือพระพุทธศาสนา และมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง